กิจกรรมพัฒนาสถานประกอบการผ่านกลไกศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม ภายใต้โครงการ สี่จุดสองขีดหนึ่ง ยกระดับศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่ความยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ พัฒนาและส่งเสริมสถานประกอบการให้สามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัล และเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องไปประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในสถานประกอบการหรือธุรกิจให้สูงขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสมจิตพงษ์จรัสมณีค่ะ เจ้าของกิจการปลาส้ม ปลาส้มแม่สมจิตเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ มีผลิตภัณฑ์แปรรูปปลาจำหน่ายจะมีปลาส้มสายเดียว ส้มปลาตะเพียน ส้มปลานิล ส้มปลาสร้อย น้ำปลาร้าต้มสุกแจ่วบอง ส้มไข่ปลาหม่ำไส้ปลาปลาแดดเดียว ทุกอย่างจะมีทั้งหมดประมาณสิบกว่าอย่างค่ะ ปัจจุบันต้นทุนการผลิตสูงค่ะ เรื่องจากใช้แรงงานคนเป็นส่วนใหญ่ เอามาทำความสะอาดปลาสด เอามาแล่มาฟักเนื้อ แล้วก็มาผสมแล้วก็ปั้นก้อนค่ะ ใช้แรงงานคนหมดทุกอย่างค่ะ เพราะว่าในโรงงานนี่จะมีเครื่องเครื่องผลิตเนี่ยเครื่องเดียวค่ะ ก็เลยอยากได้จากหน่วยงานเพิ่นมาซอย จะได้ลดต้นทุนค่ะ
จากการวินิจฉัยพบว่า กระบวนการผลิตขั้นตอนสับละเอียด เมื่อเตรียมปลาเรียบร้อย นำปลามาสับด้วยมีดให้เป็นชิ้นเล็กละเอียดตามที่กำหนด ใช้เวลา เจ็ด ชั่วโมง จำนวนพนักงาน ห้า คน รอบเวลาการผลิตสูงและพนักงานเกิดความเมื่อยล้า ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการผลิต ดังนั้น จึงต้องการพัฒนาปรับปรุงกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีเครื่องบดเนื้อปลา โดยนำระบบอัตโนมัติมาประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มมูลค่ายอดขายให้แก่กิจการ
สวัสดีครับครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเครื่องบดเนื้อปลาอัตโนมัตินะครับ ก็นะครับในตัวเครื่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับชุดมอเตอร์นะครับก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ชุด เกียร์บล็อกนะครับก็จะเป็นชุดที่ลดรอบของมอเตอร์นะครับ นอกจากนั้นนะครับภายในนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับสกรูลำเลียงนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ภายในนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นชุดนะครับใบมีดนะครับ ทาง ผู้ประกอบการนะครับสามารถที่จะถอดล้างได้นะครับ โดยที่เราจะหมุนตัวใบมีดไปทางนี้ครับ ทางซ้ายตามลูกศรนะครับเราก็สามารถนะครับนำใบมีดออกมาได้ นะครับ อ่านะครับโดยที่นะครับขั้นตอนการทำงานนะครับเราก็จะมีถาดที่ไว้สำหรับวางเนื้อปลานะครับอยู่บริเวณด้านบนนะครับแล้วก็เราก็จะมีตัวที่นะครับคอยผลักดันนะครับห้ามผู้ประกอบการเนี่ยเอามือเข้าไป นะครับเราต้องใช้แท่งตัวนี้ในการที่จะ นำเนื้อปลาเนี่ย กดลงไปนะครับหลักการทำงานนะครับการใช้เครื่องเดี๋ยวเชิญทางนี้ก็ได้ครับอ่าอยู่ตรงนี้เลยนะครับหลักการใช้เครื่องเนี่ยไม่ยากนะครับพอเราเสียบปลั๊กเสร็จนะครับก็สัญญาณไฟสีแดงก็จะขึ้น นะครับ ขั้นแรกเลยเราต้องกดตัว emergency ไว้ นะครับเพื่อป้องกันนะครับเราจะใช้งานปุ๊บเราก็จะหมุนนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกา ตัวปุ่มก็จะคลายออกนะครับเราจะมีปุ่มสองปุ่มนะครับปุ่มสีเขียวกับปุ่มสีเหลืองสีเขียวนี่ก็คือทำให้เครื่องเดินหน้าสีเหลืองก็คือทำให้เครื่องถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเรากดแค่ปุ่มสีเขียวปุ่มเดียวนะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงาน นะครับเวลาหยุดแล้วก็จุดกดที่ emergency ก็จะหยุดการทำงานนะครับ แล้วก็หมุนทวนเข็มใหม่นะครับก็จะเป็นหลักการทำงานเบื้องต้นนะครับผม ถ้าไม่ลงก็ใช้นี่ครับแม่
หลังจากเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาสถานประกอบการผ่านกลไกศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม ซึ่งจัดโดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โดยทางทีมที่ปรึกษาได้เข้ามาช่วยออกแบบพัฒนา เครื่องบดเนื้อปลา เพื่อช่วยทุ่นแรงในการผลิต ถ่ายทอดความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น หลักการและขั้นตอนทำงาน วิธีการดูแลบำรุงรักษา รวมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำ การนำเครื่องบดเนื้อปลามาประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ผลที่ได้รับ กิจการสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ทำให้ผลิตสินค้าได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ รวมทั้งลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มมูลค่ายอดขาย จากปริมาณและคุณภาพสินค้าที่เพิ่มขึ้น